จะเกิดอะไรขึ้น เมื่ออัจฉริยะคณิตศาสตร์ค้นพบทฤษฎีที่สามารถทำให้ชนะพนันได้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่อง ทีนพัตตี้ ก่อนรับชม แอดขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ศาสตราจารย์เวนกัต อัจฉริยะคณิตศาสตร์ชาวอินเดีย ด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้เขาเลือกที่จะมาสอนอยู่ที่หมู่บ้านเล็กๆอันห่างไกล แต่แล้วในวันหนึ่ง เวนกัตก็ได้รับจดหมายเชิญไปอังกฤษ โดยคนที่เชิญก็คือศาสตราจารย์เพอร์ซี่ ประธานแผนกคณิตศาสตร์ประยุกต์ แห่งมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ เขาคือนักคณิตศาสตร์ที่ทั่วโลกยอมรับว่าเป็นนักคณิตศาสตร์ที่ยังไม่ตายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด หลังจากนั้น ศาสตราจารย์เวนกัตก็เดินทางไปอังกฤษ แล้วก็ไปยังสถานที่นัดหมาย แต่สถานที่นัดหมายกลับไม่ใช่มหาวิทยาลัย ที่นั่นคือคลับคาสิโน ซึ่งสาเหตุที่ศาสตราจารย์เพอร์ซี่เลือกที่นี่ ก็เป็นเพราะเขารู้ความลับของเวนกัตว่าครั้งหนึ่งเขาเคยผันตัวไปเป็นนักพนัน ซึ่งเมื่อเวนกัตถูกถามว่าทำไม เขาก็ตอบว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญ โดยเขาได้เล่าเรื่องในตอนนั้นให้ฟังว่า เมื่อหลายปีก่อน เวนกัตเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง นอกจากการสอนแล้ว เขายังทุ่มเทให้กับงานวิจัยคณิตศาสตร์ แต่งานวิจัยที่ยอดเยี่ยมของเขา กลับถูกอธิบดีปฏิเสธ ด้วยเหตุผลที่ว่ามันใช้งานไม่ได้จริง แต่แล้วในวันหนึ่ง ระหว่างที่เขาทำงานอยู่หน้าคอม โฆษณาเกมไพ่โป๊กเกอร์ก็เด้งขึ้นมา ศาสตราจารย์เวนกัตกดปิดมันไปทันที เพราะเขารู้ว่ามันเป็นเว็บพนัน แต่หลังจากนั้น โฆษณาก็ยังเด้งขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็มีข้อความหนึ่งเด้งขึ้นมาว่า สิ่งที่ต้องการในเกมนี้คือคณิตศาสตร์ เวนกัตกดเข้าไปดูทันที เพราะเขาเป็นคนที่คลั่งคณิตศาสตร์มากๆ โดยหลังจากนั้น เขาก็พยายามหาทางเอาชนะเกม โดยใช้ความรู้คณิตศาสตร์ขั้นสูง จนในที่สุด เขาก็ค้นพบทฤษฎีคณิตศาสตร์ที่สามารถทำลายกฎความน่าจะเป็นได้ เพื่อทดลองและวิจัยเพิ่มเติม เวนกัตจึงไปขอยืมสำรับไพ่ของศาสตราจารย์สันธนุ เพื่อจำลองเกมโป๊กเกอร์ขึ้นมา แต่ในระหว่างนั้น แฟนสาวของสันธนุก็โทรมาทวงแหวนแต่งงาน ทางด้านสันธนุรับปากว่าจะซื้อให้ในเร็วๆนี้ แต่นั่นก็เป็นคำโกหก เพราะตอนนี้เขากำลังติดหนี้ก้อนโต ซึ่งไม่นานหลังจากนั้น เจ้าหนี้ก็บุกมาทวงถึงหน้าห้อง สันธนุเลยสัญญาว่าจะคืนให้ในวันพรุ่งนี้ ทันทีที่เจ้าหนี้กลับไป เวนกัตก็หัวเราะออกมาดังลั่น เขาบอกกับสันธนุว่านี่คือผลงานชั้นยอด และเขาอยากจะค้นคว้าให้มากกว่านี้ ด้วยการใช้คนจริงๆมาเล่น เขาขอให้สันธนุไปหานักศึกษามาสามคน พอได้คนมาครบแล้ว เกมไพ่โป๊กเกอร์ก็ได้เริ่มขึ้น เพียงแค่เวนกัตรู้ไพ่ของผู้เล่นสองคน ได้แก่ของตัวเองกับของผู้เล่นอีกคน เขาก็สามารถรู้ไพ่ของผู้เล่นที่เหลือ จากการคำนวณตามทฤษฎีที่เขาค้นพบ ซึ่งนั่นก็จะทำให้เขาสามารถรู้ได้ว่าใครจะชนะในแต่ละเกม เมื่อสันธนุได้รู้ถึงเรื่องที่น่าทึ่งนี้ เขาก็เสนอให้เวนกัสไปทดสอบในสนามจริง เพื่อค้นคว้าเพิ่มเติมให้มั่นใจ ว่าทฤษฎีนี้สามารถใช้ได้จริงในทุกครั้ง แต่ก็แน่นอนว่าสันธนุมีจุดประสงค์แอบแฝง คือเขาหวังที่จะได้เงินมาปลดหนี้ ส่วนทางด้านศาสตราจารย์เวนกัสเขาไม่สนใจเงินเลยสักนิด สิ่งที่เขาสนใจมีแค่การทดลองทฤษฎี ซึ่งเขาก็ตกลงที่จะไปลองในสนามจริง หรือก็คือเขาจะไปเล่นไพ่ในบอล โดยมีเงื่อนไขการเล่นว่า เขาต้องรู้ไพ่ของผู้เล่นคนอื่นอย่างน้อยหนึ่งคน ด้วยเหตุนี้ สันธนุจึงได้ชวนนักศึกษามาร่วมแผน ซึ่งก็เป็นนักศึกษาสามคนในครั้งก่อน ได้แก่วิกรัม อาปนา และซิด โดยหน้าที่ของพวกเขาคือการเข้าไปเล่นโต๊ะเดียวกับเวนกัส แล้วก็บอกไพ่ในมือให้เวนกัสรู้ โดยใช้รหัสลับผ่านภาษากาย หลังจากนั้นเวนกัสก็จะส่งรหัสลับให้หมอบกรณีไพ่แพ้ แต่หากไพ่ในมือชนะ เวนกัสก็จะบอกให้สู้เดิมพัน ซึ่งก็จะเป็นการสู้แบบเทหมดหน้าตัก เพราะรู้อยู่แล้วว่าจะชนะแน่นอน หรือก็คือ พวกเขาจะโกงพนันโดยใช้คณิตศาสตร์ แต่การทำแบบนี้มันก็เสี่ยงถูกจับได้ หากมีคนรู้ว่าพวกเขารู้จักกัน เพื่อป้องกันไม่ให้ถูกสงสัย พวกเขาจึงต้องปกปิดอาชีพและตัวตน ด้วยการปลอมตัวและใช้ชื่อปลอม เมื่อถึงเวลาลงมือ พวกเขาก็ทยอยเข้าบ่อนกันคนละเวลา เพื่อไม่ให้ถูกสงสัยว่ามาด้วยกัน แต่ไม่นานหลังจากนั้น ชายคนหนึ่งก็ถูกลากไปกระทืบ เพราะเขาถูกจับได้ว่าโกง สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ทุกคนตกใจกลัว ยิ่งเมื่อเจ้าของบ่อนเข้ามาร่วมโต๊ะ สถานการณ์ก็ยิ่งน่ากลัวมากขึ้น แต่ทุกคนก็ยังควบคุมสีหน้าท่าทาง และยังสามารถทำตามแผนที่วางไว้ จนในที่สุดก็ถึงเกมที่ซิดถือไพ่ที่ชนะ เมื่อเขาได้รับรหัสลับจากเวนกัส เขาก็ค่อยๆเพิ่มเดิมพันแข่งกับเจ้าของบอล จนมีเงินเดิมพันที่สูงมากๆ หลังจากเปิดไพ่ ซิดก็รีบโกยเงินที่ชนะเดิมพัน แล้วก็ออกไปจากบ่อนทันที แต่ไม่นานหลังจากนั้น เจ้าของบ่อนก็ตามมาเล่นงานและปล้นเงินคืน โชคดีที่มีตำรวจผ่านทางมา เจ้าของบ่อนเลยหนีกลับไป ทำให้พวกเขารอดชีวิตมาได้ หลังเกิดเรื่องเสี่ยงตาย ศาสตราจารย์เวนกัสก็ตัดสินใจว่าจะยุติการค้นคว้าในสนามจริง ทางด้านสันธนุพยายามโน้มน้าว ว่าการค้นคว้าอาจทำให้ได้รู้อะไรเพิ่มเติม ส่วนทางด้านนักศึกษาก็ช่วยพูด ว่าพวกเขาต้องการเงินมาจ่ายค่าเทอม แต่ไม่ว่าทุกคนจะขอร้องยังไง เวนกัสก็ยังยืนยันว่าจะไม่ทำ เช้าวันต่อมา มีสายปริศนาโทรมาข่มขู่ให้เวนกัสทำการค้นคว้าในบ่อนพนันอีกครั้ง แล้วก็แบ่งเงินให้กับคนที่โทรมา เป็นจำนวนเงินสูงถึง สองแสน รูปี เวนกัสสงสัยว่าทำไม คนที่โทรมาถึงรู้เรื่องการค้นคว้า เขาพยายามถามปลายสายว่าเป็นใคร แต่ก็แน่นอนว่าเขาไม่ได้รับคำตอบเขาเลยต้องยอมทำตามที่ชายปริศนาสั่งเพื่อความปลอดภัยของตัวเขาและลูกศิษย์ซึ่งการค้นคว้าในครั้งที่สองนี้พวกเขาก็สามารถหาเงินได้ตามแผนโดยที่ไม่ถูกจับได้หรือเกิดเรื่องเหมือนครั้งก่อนตัดฉากมาที่อัปปนากับซิดทั้งสองเป็นแฟนกันในตอนแรกซิดไม่อยากให้อัปปนาเข้าร่วมแผนการค้นคว้าเพราะเขาเป็นห่วงและหวงอัปปนาที่ต้องปลอมตัวเป็นนักพนันสาวสวยให้พวกผู้ชายแท้โลมเธอด้วยสายตาสุดหื่นแต่หลังจากที่ได้เงินก้อนโตตอบแทนซิดก็รู้สึกดีและตื่นเต้นเช่นเดียวกับอัปปนาที่ก็ตื่นเต้นและชื่นชอบมากๆกับการได้ทำเรื่องเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายแบบนี้ ตัดฉากกลับมาที่เวนกัสนับจากวันนั้นชายปริศนาก็ทั้งโทรและส่งจดหมายมาขู่เรื่อยๆทำให้เขาเข้าบ่อนไปค้นคว้าอีกหลายครั้งซึ่งผลดีก็ตกไปที่สันธนูและนักศึกษาพวกเขาได้เงินส่วนแบ่งจำนวนมากแต่การได้เงินมาด้วยวิธีนี้มันก็ทำให้พวกเขาเข้าสู่ด้านมืดทีละน้อยซิดเอาเงินที่หาได้ไปซื้อปืนเถื่อนเมื่ออัปปนารู้เรื่องนี้เธอก็ตกใจกลัวแต่นั่นคือความรู้สึกที่เธอชอบเพราะมันตื่นเต้นและเร้าใจเธอมากๆในวันต่อมาระหว่างที่เวนกันและทุกคนอยู่ในบ่อนนักศึกษาคนหนึ่งก็เข้ามาเห็นเขาจำได้ว่าทุกคนเป็นใครอีกทั้งเขายังรู้ว่าพวกเขามีแผนบางอย่างเขาเลยสังเกตการอยู่ห่างๆเพราะเขาอยากรู้ว่าแผนนั้นคืออะไรซึ่งในวันนี้เวนกัดก็ได้เล่นโต๊ะเดียวกับเสี่ยจอมหัวร้อนเมื่อมีคนพูดไม่เข้าหูเสี่ยก็ใช้ขวดฟาดหัวจนคนทั้งบ่อนแตกตื่นด้วยความเป็นห่วงลูกศิษย์เวนกัดเลยพาวิกรัมวิ่งหนีแต่นั่นก็ทำให้ถูกสงสัยว่าทั้งสองมาด้วยกันและช่วยกันโกงทันใดนั้นซิดก็ยิงปืนขู่จนทำให้เกิดความวุ่นวายและทำให้ทุกคนเอาชีวิตรอดออกมาได้ หลังจากเกิดเรื่องเสี่ยงตายอีกครั้งแถมยังมีนักศึกษาอีกคนรู้เรื่องเวนกัดก็ตัดสินใจว่าจะหยุดแต่นักศึกษาคนนั้นบอกว่าไม่ควรหยุดเขามีชื่อว่าอับบาสเขาเป็นลูกเศรษฐีที่ชื่นชอบการเล่นพนันนั่นเลยทำให้เขารู้จักบ่อนหลายแห่งโดยหลังจากที่เขารู้เรื่องการค้นคว้าของเวนกัสเขาก็แนะนำให้ไปคลับคาสิโนส่วนตัวมันเป็นบ่อนของพวกคนรวยที่นั่นเล่นเดิมพันสูงหากเวนกัสไปโกงที่นั่นครั้งเดียวเขาก็จะได้เงินเยอะมากๆจนแทบไม่ต้องกลับไปเล่นอีกพอทุกคนได้ยินแบบนั้นก็สนใจยกเว้นก็แต่เวนกัสที่ยังยืนกรานว่าจะหยุดแค่นี้ในคืนนั้นอับบาสได้พาทุกคนไปคลับส่วนตัวและหวังว่าเวนกัสจะเปลี่ยนใจตามมาแต่หลังจากที่เล่นรออยู่สักพักพวกเขาก็ยังไม่เห็นวี่แววของเวนกัสพวกเขาเลยตัดสินใจยกเลิกแผนแต่หลังจากนั้นไม่ทันไรเวนกัสก็ตามมาหาแล้วก็เปิดเผยเรื่องที่ถูกข่มขู่เพื่อที่จะจับพิรุธเพราะเขามั่นใจว่าต้องเป็นใครสักคนในกลุ่มแต่ทันใดนั้นเองวิกรัมก็วิ่งมาหาพร้อมรอยแผล เขาบอกว่าถูกใครก็ไม่รู้ซ้อม จากนั้นไม่นานสายปริศนาก็โทรมาหาเวนกัส เขาบอกว่าที่วิกรัมโดนซ้อมเป็นแค่การขู่หากไม่อยากให้เกิดความรุนแรงที่มากกว่านี้ เวนกัสต้องโกงพนันต่อ แล้วก็แบ่งเงินให้ชายปริศนาครึ่งหนึ่ง หลังจากวางสาย เวนกัสก็ได้รู้ว่าชายปริศนาไม่ใช่คนในกลุ่ม แต่เป็นคนนอกที่รู้เรื่องในกลุ่มทุกอย่าง เพื่อความปลอดภัยของนักศึกษา เวนกัสจึงตัดสินใจทำตามคำขู่หลังจากที่ได้เข้าไปเล่นในคลับคาสิโนคนรวย พวกเขาก็หาเงินมาได้ก้อนโต แต่เงินพวกนั้นครึ่งหนึ่งก็ต้องแบ่งให้กับชายปริศนา วันต่อมาอยู่ๆเงินเก็บทั้งหมดของวิกรัมก็หายไป เขาเป็นกังวลและร้อนใจมากๆ แน่นอนว่าเขาไม่สามารถแจ้งความได้ เขาเลยมาขอให้สันธนูช่วยตามหา ในขณะเดียวกันซิดกับอัปปนาก็กำลังมีปากเสียงกัน ซิดอยากให้เธอหยุดทำ เพราะเขาหึงหวงที่เธอใกล้ชิดกับชายอื่น แต่เธอกลับไม่ยอมหยุด เธอสนุกและตื่นเต้นที่ได้ทำแบบนั้น ซึ่งในการไปเล่นครั้งต่อมา เธอก็ยังทำตัวใกล้ชิดกับชายอื่น จนทำให้ซิดไม่พอใจมากๆ หลังจากที่กลับมาจากการเล่น เขาก็อาละวาดและเล็งปืนใส่ทุกคน เวนกัดเข้าไปห้าม พร้อมทั้งย้ำเตือนว่านี่เป็นแค่การค้นคว้า พวกนายปลอมตัวเป็นคนอื่น แต่อย่าได้หลงลืมตัวตนของตัวเอง หลังจากที่เห็นว่าพวกลูกศิษย์เริ่มเข้าสู่ด้านมืดมากขึ้นเรื่อยๆ เวนกัสก็ตัดสินใจท้าทายชายปริศนา ด้วยการบอกว่านี่คือเงินก้อนสุดท้ายที่จะให้ ต่อจากนี้แกจะทำอะไรก็เชิญ ไม่นานหลังจากนั้น อาปนาก็ถูกกลุ่มนักเลงคุกคาม มันเป็นฝีมือของชายปริศนา ที่ต้องการข่มขู่ให้เวนกัสกลัว ซึ่งมันก็ได้ผลเป็นอย่างดี เวนกัสเสียใจมากๆที่เกิดเรื่องกับอาปนา เขาตัดสินใจยอมทำตามคำขู่อีกครั้ง เพราะเขาไม่มีทางเลือกอื่นที่ดีกว่านี้แล้ว ในขณะเดียวกัน อยู่ๆวิกรัมก็บังเอิญเจอเงินที่หายไป ในห้องพักของเพื่อนสนิท เขาทั้งด่าทั้งตบตีเพื่อนด้วยความโกรธ แล้วก็ลากตัวเพื่อนไปให้สันธนุช่วยด่า แต่ไม่นานหลังจากนั้น วิกรัมก็ถูกจับได้เหมือนกัน ว่าเขาขโมยเงินของซิด เขารับสารภาพพร้อมกับบอก ว่าเขาทำเรื่องแย่ๆนี้เพื่อเงิน เพราะเขามาจากครอบครัวที่ยากจน โดยหลังจากที่ถูกจับได้ เขาก็รู้สึกเสียใจและรู้สึกผิดมากๆ จนมันทำให้เขาหายโกรธเพื่อนสนิท แต่เมื่อเพื่อนถามว่าเอาเงินเยอะขนาดนั้นมาจากไหน วิกรัมก็ตกใจและหวาดระแวง ถึงขั้นเห็นภาพหลอนเป็นกล้องวงจรปิด และหลังจากนั้น เขาก็ถูกชายคนหนึ่งตามถ่ายรูป ด้วยความหวาดกลัว เขาเลยฆ่าชายคนนั้นแล้วก็หนีไป ซึ่งในวันต่อมา วิกรัมก็ถูกพบเป็นศพอยู่ในห้องพัก เขาตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง เพื่อหลีกหนีจากความกลัวและความรู้สึกผิด การจากไปของเขาทำให้เพื่อนๆตกใจและเสียใจ ซึ่งคนที่เสียใจมากที่สุดก็คือเวนกัส เขาโทษตัวเองที่ริเริ่มการค้นคว้า และดึงนักศึกษาเข้ามาเกี่ยวข้อง จนสุดท้ายก็เกิดความสูญเสียที่น่าเศร้า หลังจากนั้นเวนกัตก็ได้เรียกทุกคนมารวมตัวเพื่อแจ้งเรื่องสำคัญให้พวกเขาได้รู้ว่าวิกรัมคือหนึ่งในคนแบล็กเมลเขาเขียนจดหมายลาตายสารภาพผิดว่าในวันที่เขาได้เข้าไปเล่นพนันที่คลับคาสิโนคนรวยครั้งแรกเขาได้รู้จักกับหญิงไฮโซคนหนึ่งแต่สุดท้ายเขาก็โดนทิ้งและถูกดูถูกเพราะฝ่ายหญิงจับได้ว่าเขาจนความอัปยศอดสูนั้นทำให้วิกรัมอยากรวยซะจนหลงลืมศีลธรรมเขาเลยตัดสินใจตามไปดูการส่งเงินเพื่อที่จะขโมยเงินปาดหน้าชายปริศนาแต่สุดท้ายเขาก็ถูกจับได้เขาเลยยื่นข้อเสนอว่าจะช่วยให้ข้อมูลเพื่อให้ชายปริศนาแบล็กเมลได้มากขึ้นโดยหลังจากนั้นวิกรัมก็ได้ส่วนแบ่งจากการแบล็กเมลเขาได้เงินมาเยอะมากๆจนเขารู้สึกผิดและอยากจะพอแต่ความโลภของชายปริศนาก็บังคับให้เขาต้องทำต่อนั่นเลยทำให้เขากลัวและหวาดระแวงจนในที่สุดเขาก็พลั้งมือฆ่าคนตายหลังทำเรื่องที่เกินรับมือนั้นเขาก็ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองเพราะเรื่องชั่วๆที่เขาก่อทำให้เขาไม่เหลือใครให้พึ่งพาและปรึกษา จากเนื้อความในจดหมายวิกรัมเป็นแค่หนึ่งในคนแบล็กเมลที่ทำไปเพราะความพลั้งพลาดหลงผิดมันยังเหลือคนแบล็กเมลอีกคนที่เป็นคนเริ่มเรื่องนี้เพราะความโลภทันใดนั้นเองสันธนุก็สารภาพต่อหน้าทุกคนว่าเขาคือคนที่เริ่มการแบล็กเมลเพราะเขาอยากได้เงินมาปลดหนี้เขาเลยร่วมมือกับชายปริศนาแบล็กเมลเวนกัสแต่หลังจากนั้นชายปริศนาก็หันไปร่วมมือกับวิกรัมทำให้สันธนุไม่สามารถหยุดและควบคุมได้ซึ่งเมื่อเกิดเรื่องน่าเศร้าขึ้นเขาก็เป็นอีกคนที่เสียใจและรู้สึกผิดมากๆในขณะเดียวกันตำรวจก็กำลังสืบสวนถึงสาเหตุการฆ่าตัวตายของวิกรัมเพราะทางตำรวจสงสัยว่าเหตุเบื้องหลังอาจเกี่ยวกับการพนันซึ่งการสืบสวนนี้ก็ทำให้ทางมหาวิทยาลัยเป็นกังวลว่ามันจะส่งผลต่อภาพลักษณ์และชื่อเสียงแต่แล้วในการประชุมหารือเวนกัตก็ได้ลุกขึ้นสารภาพว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะการค้นคว้าในงานวิจัยของเขาเขาจึงจะรับผิดชอบการตายของวิกรัมด้วยการลาออกจากมหาวิทยาลัย ตัดฉากกลับมาในปัจจุบันหลังจากที่เวนกัตเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังทางด้านศาสตราจารย์เพอร์ซี่ก็ได้บอกความจริงว่าเขาเชิญศาสตราจารย์เวนกัตมาที่นี่เพื่อที่จะรับมอบรางวัลไอแซคนิวตันซึ่งเป็นรางวัลที่มีเกียรติสูงสุดในด้านคณิตศาสตร์โดยผลงานที่ทำให้เวนกัตได้รับรางวัลก็คือทฤษฎีที่เขาค้นคว้าด้วยการเล่นพนันโดยก่อนหน้านี้ศาสตราจารย์สันธนุก็ได้ส่งทฤษฎีนั้นเข้าชิงรางวัลเพื่อเป็นการขอโทษเวนกัตและเพื่อยกย่องความอัจฉริยะของเขาแต่ทางด้านเวนกัตกลับปฏิเสธรางวัลอันทรงเกียรติที่เป็นรางวัลที่เขาใฝ่ฝันอยากได้รับสาเหตุที่เขาตัดสินใจแบบนี้เป็นเพราะเขารู้สึกผิดและคิดว่าเรื่องเลวร้ายที่เกิดขึ้นทำให้เขาไม่มีความเหมาะสมที่จะได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินั้น สำหรับใครที่ชอบหนังแนวคนอัจฉริยะแบบนี้บวกหนึ่งบอกแอดมาได้นะ ถ้าชอบกดไลค์อยากดูคลิปต่อไปกดซับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ